มวยรักนักหน้านักหน้า ประยุทธ์รัฐบาลทำงานไม่ค่อยดีประยุทธ์ตานเป็นคนดี ลาออกสักทีจะดีว่าดีว่าประยุทธ์แล้วนายกคนดีอยู่สัก20 ปีแล้วเติดหน้าเติดหน้า เจ้าหน้าเราตายชาติดังว่าเจ้าหน้าเรากระรำรวยดังว่า ลูกสาวป้าจะเร็วไวเร็วไวเจ้าหน้าเราก็รวยกันดังว่า อยากไว้ก็อยากไปอยากแต่งตายอง มึงว่าเป็นไม้อะ ต้องรับตามกูอย่าว่าแต่มึง มาแล้วอะไรก็เย็นตัวละลำ นักกินข้าวมาแล้ว เราฟังไหม กูเห็นแล้ว เฮ้ยเลยแต่ไม่จำอันนี้กูจำอยู่นี่ ว่าวัดไม่เป็นไม่ต้องว่า คนเราไอ้แกว่านะ เป็นมโนราที่เราเป็นพื้นเมือง ถ้าไม่เจือไหนว่าเนี่ยมันจบเลย กูนี่เป็นนายว่ามึงลูกน้องกูต้องรับตามกูไม่ใช่ว่าแต่มึง แม่เที่ยงไม่มีเลยอย่างอีเปรตเลย ไม่ต้องรำนี่รำมาปอบมึง รำใจ กูเที่ยงไม่เรียกกูเน้นตารำแล้ว ว่าไม่โปร กูรำตาจิบช่อง ว่าบ้าเด้ รำไม่เป็นอย่ารำกว่าบ้าจริง มึงก็รู้ว่านายกประยุทธ์นี้ไม่เข้าเรื่องเลย มาเราไปแรงทำไมได้ รัฐบาลเขาทำเองหมดหน้าที่เราก็เราประชาชนก็อยู่เฉยๆไปแรงแรงหน้ามึงไม่รู้เรื่องอะไรพูด
ไปบนมาแล้ว
กูไม่ชอบเวลาเขาเลย กูทำงานหมด มึงลองคิดได้ อันจะไม่แกเดี๋ยวไม่มั่วป่านนี้กู รัฐบาลนี้กูพึ่งได้นะ ถึงวันปลื้อแกไม่ชอบไม่คุ้ม นี่ป่านนี้ที่ได้ปลอกก้อย กูตั้งมึงเลยที่ป่านนี้ที่ได้ปลอกก้อย ปลดทุกคน กู ก็เลยปีอาจ้อง นี่เพิ่งได้เลยกล่าวตันประยุทธ์เป็นอ๋อจ้ะ มึงคิดได้ดีจ้ะ เจ้าข้าวเกวียนเซ่ปานาปันแล้วไข่พี่ไรเอาเบียร์ได้มาใจปลุกพ่อเจ้าหน้าไปตายห้องชาติ ไม่เราไปแรงทำไมได้ จะไม่ตักติ้นเปลี่ยนเมื่อนาน ก็ไม่ได้กับกินจะได้ แม่มกินแม่เดี๋ยวไปที่มาบิง แล้วก็เราได้กิน อันหัวจะไม่ตักกินอันหัวจงเจอไม่ดู ไง จะไม่ตักกินเป็นเบอร์หน้าก็จริงก็ว่ากูตื้อว่าตึงแปลงไม่แปลงก็ไม่ปวดรบลง จำน้ำก้าวยิงรักกูเป็นหมอดหมด ถึงนี้ท่านประยุทธ์แกได้ช่วยวันนี้กลัวดี ไม่รู้กูเลื่อนกลัวกูรัก เฮ้ย เล่นมึงจนคนแต่ว่านี่ตีรันนำเจ้าออกไปประตูมาสักที แล้วกูไปบนด้อยละนำเจ้า มอดมัว กูว่าเจ้ากูหลายหัวกู มึงจะวันมัวก้อยนำเจ้ากูมันจะกินนานละ เป็นหมู่ว่านกูก็มห้ามกัน เห็นมึงว่านายกนี่เป็นไม่กี่วันก็ตกยุบสภา กูแรงกูเลยล่ะ ร้านน้ำชิ้นพวกรัฐนี่ เดี๋ยวกูโกรธกันอยู่กับพวงเดี๋ยวกูถูกโต๊ะกัน รัฐกูมันจะโต๊ะกันนักแรงกูจะกินนานนะน้ำชิ้น กูยุดจะนานนะ โอ้ เหตุมึงแรกก่อนก่อนที่ร้านข้าวต้มอ่ะ แล้วกูกินหมดแล้วข้าว กูมอนกินข้าว เหตุมึงแรกที่ร้านก๋วยเตี๋ยว มึงดักไอ้แม่แกกูได้แดกเลยได้เป็น แม่ วันก่อนนี่ถึงแรกกับกูในฟ้าน้องไม้ไปแตกน้องไม้มาลวกเตะ กูกินหมดแล้วน้องมาลวก มอนหัวกู เพราะฉะนั้นเราประท้วงกันสักทีแก ไปตึงหน้าตำเนียบเลยว่าบ้ายี่แก ท่านนายกประยุทธ์อย่างโยบันนี้เริ่มนัก ไอ้ต้องน้ำหนักกูปื้อกูเลยบอก เราไม่ตุราน เพราะฉะนั้นมึงว่าดูหน้าต้องไหวปลอ โอ้ กว้างแม่ลูกต้องอยู่ไหวไม่กว้าง นี่ก็ให้รางวัลมา300ให้ดูรา จากลานปั๊ม ผู้ใหญ่ข้าวกับลานปั๊ม ผู้ใหญ่ขาว เราว่าจมผู้ใหญ่เทียบแล้วได้ผู้ใหญ่เก้า ไม่เทียบหน่อย ผู้ใหญ่ลี่เยอะกัน มันรู้ผู้ใหญ่ลี่กับว่าแกตัวก็กำนั้น น้อย นั่นเทียบมัน เดี๋ยวตั้งนักบาลต้องเขียนโครงการมันทำเรื่องบุก เมียเธอว่าแกเรากำนันเทียบ ขอบคุณกับผู้ใหญ่ข้าวให้รางวัลได้นั่งมา จากลานปาล์มผู้ใหญ่ขาว ไปใกล้ได้เลยกับลานปาล์มผู้ใหญ่ขาว ลานปาล์มผู้ใหญ่ขาวโอ้ ไม่ว่ากันหน่อย ตุกไปใกล้ได้เลย ว่าชมมั้งเลย 10 นิ้วยอไว้แล้วยิ่งใจปากนั่ง หอไว้ยอไว้ยิ่งใจปากนั่ง แม่มานั่งอย่าไปไหนไปไหน ยิ่งใจปากนั่งแม่มานั่งอย่าไปไหน เราประท้วงนายกให้ลาออกเร็วไว้ บึจิ้ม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  บึจิ้มบึจิ้มบึจิ้มแตงตายห้อง เอาไว้ห้องไปได้ทั้งเอาไว้ห้องเหรอ แตงเด็กเกิดรุ่น ว่าไม่เป็นแล้วไม่ต้องว่านี่เสียเวลา เสียงไม่ดีเลยเดี๋ยวลูกต้องเราไม่แม่เล่นนะไม่นะ มานั่งปันนา ไม่รอยจัง นั่งปันนาไม่รอยจัง ควันไฟปลาลังมังตาโดรา สักทีคนลาวหนุ่ยจากก้าวมานั่ง นวลนางโยนู นางโยน่าแน่นี่ ไอ้ได้สักตีไอ้แก้ว วันนี้นะ ถ้ามึงว่าไม่เป็นมึงไปเลยว่าบ้า เสียงไม่ดีไปเลย ไปอะไรกูไม่กลัวมันรับมันว่ากันเลยบ้ามา ให้ยิงยงใกล้
โอเคจบเลย
เราเก่งโนราไปเลยกวนไปเลยใช่ไหม
อาซ้ำ อา
แต่น่าใจไม่กว้าง พอว่าปากเอ้ย ปากเอ้ยปากเอาเรือมันเข้ามากลืนซาดเลย
คนนี้กำลังกันรอง
พอเราไปเรือนี่น้อง ไปแล้วไปอย่างไอ้ปลาดมากลืนจัดซาดมาไว้ไว้ พอมาพบเจ้าและเจ้าปากนังนังหน้าน้องหน้าเจ้าปากนังโอไม่รอจังเราแก้มือควาย โอไม่รอจังเราแก้ม โอโนระตองไม่ไกลไม่แลไม่น่าหนุ่ยไม่ไกลโออาว่าใจได้อย่างว่างอยู่ โอว่าไม่มีเงินแต่งเจ้าแม่น่าน้องนะ โอว่าไม่มีเงินแต่งเจ้า เราใกล้ข้าวกันหน้าวัดสู้ โอ้นายประยุทธ์แกก็คงไม่รู้จริงแล้วแม่นะไม่รู้แต่ไม่สมควรแหละจะอยู่นะ ไม่รู้นะน้องเอ้ยไม่ พอยุคสภาจะปีนี้ไอ้ลาออกสักทีแล้วประยุทธ์อะไร จะพูดจะไป ละตานยงตานยงยงไรว่าน้องแม่ดอกละมุดเออ ไม่มีนายกคนไหนดีเท่าตันประยุทธ์ว่าตันดีสุดๆกว่ารัฐบาลไหน ตั้งยิ่งลักษณ์อภิสิทธิ์ยังเทียบไม่ติดยังโซตันไม่ได้ รัตนาเป็นขวัญใจและของคนตายอยู่นานๆได้ไหม อย่ายุบสภาอย่ายุบสภา ไปแล้วไปแล้วเกิดแม่แก้ววิ่งเสียแล้วนะ ใจไม่บอกคู่กันว่านายกมา ไปไหนแล้ววะ ไปนอนตะวินโลตัส หันมานี่ คุณว่าอะไรเมื่อกี้อะไร ผมถามว่าคุณว่าอะไร
ก็
เป็นอะไรเนี่ย
เป็นโนรา
เขาเลิกตั้งแต่ตอนเย็นไม่ใช่เหรอ
โล่งๆอยู่ เช้ากับโนรา เพื่อนไม่บ้าหรอก
เหรอ
ก็
ว่าอะไรเมื่อกี้อะไรมาว่าคุณอย่าเอาเรื่องรัฐบาลมาพูดแบบนี้ไม่ได้ศิลปินเรามีจรรยาบรรณบ้างเนี่ย อะไรหาว่าอะไรดังอย่างนั้นนะคุณอ่ะ
โอ้ไม่ใช่หรอ
เหรอ เป็นมโนรา
ก็
จรรยาบรรณต้องมีสิกาลเทศะต้องรู้ด้วย อะไรคุณว่าอะไรยุบสภาอะไรประยุทธ์ไหนฮะ
มาผมเล่น โรงเรียนยุทธหลวงเจ้าป้า
ที่มันเพิ่งเรียนจบทุกคน เหรอก็ เรียนอะไร
เรียนก็ธรรมยุทธ์ก่อน
ว่าอะไรทีหลังดูได้บ้างคนเราเนี่ยเป็นศิลปินมีกาลเทศะบ้าง
ก็มีไอ้นู่นกันนะ
เมื่อกี้คนนั้นใครที่อ้วนๆที่วิ่งไปเมื่อกี้ใคร
ดูราเปรต
ไปไหนแล้วเมื่อกี้
มันไปนอนตะวินโลตัสเลย
ทำไมคุณไม่เอาเยี่ยงอย่างเขาบ้าง เขารู้จักว่าบทว่ากลอนเขาว่าดีอ่ะเห็นไหม
ไม่ดีเปลือมันเล่นอยู่เลย แต่เห็นอยู่กับดีนะ
ไปบอกเขามาไปจะให้รางวัลคนดีต้องให้รางวัล เขาจะได้มีความ ตั้งใจในการทำความดีต่อไปไปบอกเขามาไป
มันปนนอนก้อนเลยลูก
ไปบอกมาไปเร็วๆ
ต้อง ที่คุณหลังอยู่ว่าป้านนี่ อยู่ประชาไปแน่ที่ได้ต้อง
ไปบอกกลับมาไปจะให้รางวัลหน่อยไหม นายยอดทองนี่ติดคุก10 ปี
อะโดย
ว่าอะไรไม่รู้จักกาลเทศะ นายแก้วได้รับรางวัล จาก10 ปีลดโทษเหลือ2 ปีลดให้8 ปี นี่คือรางวัล
โยบางจ้าแต่ตองเอิกอย่าร้อง คนเรียกในเปรตนะ
เอา การลักขโมยมันดีที่ไหนอะ รัฐบาลไม่ส่งเสริมให้การลักขโมยเกิดขึ้นในประเทศเห็นไหมก็ คุณว่านายกประยุทธ์เป็น2 ปีเป็นไม่ดีเป็นทำไมลาออกใช่ไหม
แล้วมันไม่ได้ตี
ทีหลังว่านี่อีกไหม
ไม่กับว่าตัวตี
อยู่บ้านทำอาชีพอะไร
ทำหน้ากับ
ราคาข้าวตอนนี้เป็นไงกิโลเท่าไหร่ ราคาข้าวเขาขายยังไงเกวียนเท่าไหร่
เกวียน1,000 โลกับ
ถามว่าราคาอยู่ยังไง
แล้วแต่ข้าวแต่ข้าวอย่าโย ว่าข้าวปรินเล็บนอก เกวียน6,000
ราคานี้เป็นไงบ้าง
บาย
บายพูดอย่างนี้หมายความว่าไงคุณประชดเหรอประชดเหรอ
ชดเคยใจเองก็ไม่พอ ตายหมดแล้ว
อาชีพทุกอาชีพมันย่อมมีผลกระทบถูกไหม คุณอย่าคิดแต่ทำนาอย่างเดียวดิอย่างอื่นทำบ้างดิ ทุกภาคเหนือเนี่ยเขาปลูกสตรอเบอรี่อ่ะพอเสร็จหน้านาแล้วแล้วทำไมที่นี่ไม่ปลูกอ่ะ
ท่านนายกเล่นกับนี้ผมซึ้งตุตี ปากคำนี้อย่าว่าปลูกสตรอเบอรี่กับคุณลุงกี้ก็ไม่ออกเลยครับ
ที่ตายแล้วบ้านเมืองเรา
หลวงหน้าเราเลย ธุรกิจแรก
อาชีพทุกอาชีพเรามีการพัฒนาผลงานได้ ดูภาคเหนือเนี่ยเขามีการพัฒนาต่อยอดผลงานการเกษตรเขามีองุ่นไร้เม็ด ฝรั่งไร้เม็ด เห็นหรือเปล่าเขาทำกันได้องุ่นไร้เม็ดฝรั่งไร้เม็ดเขามีแตงโมไร้เม็ดแล้วทำไมบ้านคุณไม่ทำ
ทำแล้วกับผมปลูกซี่ไรที่ปากนั่ง
อะไร
ตัวใต้ดินไร้เม็ดก็ ว่าต้นตึงยังได้รากับไส้ไม่เม็ดเดียวเลย นี่ลุยกับเจบันในหน้านุก้าวไรร่วงกับพ่อ
ครับ
ไอ้ ลุยตำปลื้อ
คนเราต้องมีความขยันดิอย่าขี้เกียจ ภาคเหนือเขาปลูกอะไรเป็นหลัก
ปลูกใบชาครับ
ใบชานี่ไปทำอะไร
ป้ากินแต่จำน้ำชาก็ได้ใบชงก็ได้ครับ
แต่ทำไมภาคใต้ไม่รู้จักปลูกใบชา
เราปลูกกันในเวอร์ตันก่อนเลยจ้า
อะไร
ชา
ปลูกแล้ว
ปลูกกันจ้า
อะไร
กันจ้า
อ้าว นี่ต้องกับปลูกเลียนแบบเหรอ
มันไม่เรียนแบบร้อย หมู่บางเนื้อปลูกได้เราปลูกกันจ้า
ปลูกได้ด้วย
ปลูกได้กันจ้า
ใบชาภาคเหนือนี่เขาให้ชงน้ำร้อน
จ้าบ้านเราก็ยำยาเส้น
ใบชาภาคเหนือมันมีแก้วมันคุณมีแก้วไหม
มีแล้วแก้วแต่ว่าบ้านเรามันเป็นแก้วธรรมชาติกับแก้วใหม่ไปแต่ว่ามันไม่ต้องใช้เซรามิกอะ
มีหูหิ้วไหมล่ะ
หิ้วแล้วนะแต่คุยกินมือเลยหิ้วนะ
เฮ้ยไอ้นั่นเขาเรียกว่าบ้อง
โอ้นายกรู้จักกันเลย มาตาแดงคลองไม่รู้จักบ้องปร
กัญชานี่มันไม่ได้เป็นของดีอย่าไปยุ่งเกี่ยวมัน
นายกกับ
ทำไม
ผมอยากให้ตันยกระดับใบกัญชาระหว่างกัญชากับตอมนี่ช่วย ยกให้เป็นพืชสมุนไพรได้ไหมกับไม่ผิดกฎหมาย
ทำไมกูต้องมาขอเรื่องนี้ทำไมไอ้เรื่องอื่นที่มันยุ่งยากกว่านี้ทำไมไม่ขอฮะ กัญชานี่มันดีตรงไหนอ่ะ
ไอ้กัญชามาดีไปกับแต่มัน คดีว่าเราเข้าที่นายกใกล้อย่างนี้
นายกไหนขายเหล้าขาวอ่ะ
อ๋อแล้วรัฐบาลไม่เยอะผลิตอยู่ เราเข้าใกล้ได้ปล่อยได้เพราะมีสเต็มติดข้ามขวด แต่กัญชาแต่ไม่อนุญาตให้สูบเพราะมันมีสเต็มติดอยู่ที่โคน นี่คือสิ่งสำคัญ กัญชานั้นเราข้าวนั้นจ้องอย่างนี้เรามาแก้กันเลยไอ้ไรมีผลกระทบต่อประเทศมาว่า เดือน 5เดือน 6เดือนปีใหม่คนได้ตายกับบดนนั่นตึงเคยเห็นมั้งไหมว่าปลอเราข้าวว่าปลอกัญชาแต่ลองกินเลยปีรถชนกันตายก็คุยสงกรานต์เดือน 10ปีใหม่ เวลารถชนกันตายกลางนั้นตึงเคยเห็นบงกัญชากริ้งอยู่บ้างไหมครับน้อยครับ ส่วนใหญ่กว่าเราข้าวแต่ลองกินเลยครับ เพราะนั้นเราข้าวนี่ไรแรงว่ากัญชามา สมมติเราคนกินเหล้าข้าวเมาได้ตีแล้วเก้รถเครื่องออกจากงาน ไปจุนกันที่หัวพานท่อม ด่ากันหมดปีหมดนองหมดขูดหมดปลานด่าแม่ด่าพอกันพี่หันโบกินเหล้าข้าวแต่ถ้าโบทุกกัญชาเก้รถสองคันไปจนกับบนรถท่อม <laughs> ก็ตัวมีเรื่องก็ไม่แต่นี้เลยเดี๋ยวว่าไง ไม่ปลื้มน้องนี่ไม่มีอะไรไม่ คุยเลือดออกเลย ใจหรอ เดี๋ยวว่ากันตั้งร้อนลูกนี่ แต่ลองกินแล้ว แล้วเอานั่นให้นอนติดทุก ไม่ได้ร้อนเลยครับ
เจ้าค่าเสียหายคิดยังไง
ทำเต้าเจียมคนทุ่งนี่ ทำจอบดี
รัฐบาลอยากจะถามว่า ตั้งแต่ได้นายกประยุทธ์เข้ามาทำหน้าที่ตรงเนี้ย มีนโยบายไหนบ้างที่ผมทำและถูกใจคนไทย
ตั้งแต่ได้นายกประยุทธ์ทำหน้าที่ผมถือว่าทำให้ประเทศไทยเราประหยัดกว่าได้มาครับ
ประหยัดตอนไหนอะ
ตอนที่ท่านออกทีวีครับคือเราปิดกันทุกบ้านเลยครับ เป็นอย่างนี้กันหมดเลยคนไทยเนี่ย เวลานายกออกทีวีนี่คุณไม่ชอบดูกัน ไอ้พวกดาราได้กับคนโน้นเลิกกับคนนี้นี่ดูกันได้ดูกันดีดูทำไมฮะ ไม่อยากดูนายกออกทีวีไม่ต้องเปลี่ยนช่อง ไม่ต้องปิดทีวีนะไม่อยากดูก็ไม่ต้องปิดทีวีทีหลังอ่ะเปลี่ยนช่องอื่นไปเลย
ดูเปลี่ยนไปไหนวัตถุนอกตุกจอง รีเปลี่ยนไปไหน
ก็จะจอ
ออกไปแล้ว
ก็จะจอ
ป้าออกชิ้นจองการ์ตูนเด็กตุน ตกมาเราก้าวไปกินลุยตรงวันแล้วร้อง นางเล่เป็นเต้นบ่เป็นเต้นแปลงร่างประยุทธ์หล่อว่าวรำ พอรวยแล้วแล้วมาเล่นเป็นเต้นแปลงร่างเป็นนายกแล้ว เดี๋ยวนานด้วยแปลงครับ กินแล้ว
เว้นไว้มั่งกับจงการ์ตูนเด็กมันจะไม่รู้จักนี่นะกัน
มันจะไม่รู้ว่าเศรษฐกิจอยู่พรื้มาตุลาไม่ได้ กำลังกินแรก
รัฐบาลอยากคุยกับพี่น้องให้มากกว่านี้แต่กลัวท่านจะฟังภาษาผมไม่เข้าใจ โอกาสนี้ขอเชิญล่ามภาษามือจากช่องเจ็ดสีเชิญเชิญเชิญ เชิญครับล่ามภาษามือเชิญ ประเทศไทย ที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนอยู่กันแบบลำบาก ความเป็นประชาธิปไตยเราจะคืนสู่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ผมนายกประยุทธ์ สงสารพี่น้องชาวใต้ ปีนี้ต้นปีนะครับอากาศร้อนมากถึงทำให้คนใต้นี่เป็นบ้าจนคลุ้มคลั่ง กันเป็นจำนวนมาก
บ้าแล้วร้อน
เพราะเนื่องจากว่าต้นไม้ของเราเหลือน้อย